Daisuki Talk พี่สาวน้องสาว เหงาเหงาเลยโทรคุยกัน
大好き。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไดสกิ
พลัส
พี่สาว
น้องสาว เธอจำได้ไหมว่าเราเคยเล่าข่าวที่แบบมีกล่องกุญแจปริศนาอะไรไม่รู้ว่าแขวนตามเสาไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยอะ
จำได้
เออล่าสุดอะฉันไปเห็นข่าวของไทยอะที่มันก็มีอย่างนี้เหมือนกันอะแล้วฉันก็อ๋อขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยหรือว่ามันจะเหมือนของที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าแต่ว่าในข่าวไทยคือเขาก็เฉลยเลยนะว่าคืออะไร
ยังไงบ้าง
เห็นเขาบอกว่ามันเป็นกล่องกุญแจที่ทุนจีนสีเทาอะไรเงี้ยเขาแบบมากว้านซื้อคอนโดห้องต่างๆแล้วก็แขวนกุญแจไว้เพื่อให้คนอะมาเช่าพัก Airbnb อะไรเงี้ย
คือต้องบอกว่า Airbnb ในไทยอ่ะผิดกฎหมาย ถ้าเอาคอนโดมาทำอ่ะ
เอาเหรอ
เออ เพราะว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติเกี่ยวกับโรงแรม คือคอนโดมันไม่ได้จดเป็นแบบประเภทโรงแรมไง มันจะเป็นอีกอีกกฎหมายหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เอาคอนโดไปปล่อยเช่า
อืม
Airbnb อ่ะ หรือการแบบปล่อยเช่าแบบเป็นรายวันอ่ะคือผิดกฎหมาย คืออย่างคอนโดอ่ะมันปล่อยเช่ารายเดือนได้ไม่ผิด คือแบบที่ต้องทำสัญญาแบบหกเดือนหนึ่งปีอย่างเงี้ยอันเนี้ยโอเคแต่ที่แบบ
อืม
Airbnb ส่วนใหญ่คือมันจะแบบปล่อยรายวันใช่ไหมแค่แบบห้าวันเจ็ดวันอะไรอย่างงี้ที่เขาแบบมาเที่ยวกันมันก็จะผิดไง
โอ้นั่นแหละคือเขาก็แขวนกุญแจไว้ตามแบบต้นไม้หรือแบบเสาไฟหรือไม่ก็ตรงวินมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเยอะแยะเลยอ่ะคือเห็นภาพข่าวแล้วก็แบบอ๋อปิ๊งขึ้นมาเลยไอ้กุญแจปริศนาที่เกิดที่โตเกียวเกิดที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันคืออะไรแต่อันนี้เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าทางญี่ปุ่นอ่ะมันคืออะไรจริงๆแล้วแต่ฉันคิดว่ามันคืออันเนี้ยแหละ
แต่ที่ญี่ปุ่นอะ Airbnb มันไม่ผิดกฎหมายนะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเทียบกันไม่ได้มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ไง
เออมันอาจจะไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
พูดถึง Airbnb เนี่ยคือฉันก็เพิ่งจองโรงแรมไป
จองไปไหนไปไหนอีกแล้ว
ที่ญี่ปุ่น คืออาทิตย์ก่อนเพิ่งบอกว่ายังหาเวลาจองตั๋วไม่ได้เลยก็คือมันมีตั๋วโปรออกมาก็เลยจองเลย เออหลังจากนั้นก็เลยแบบเออหาที่พักนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปที่จังหวัดไหนบ้างครั้งนี้นอกจากโอซาก้าใช่ไหมเธอจะไปเอ็กโปโอซาก้าไง
เออใช่ก็นอกจากโอซาก้าเนี่ยก็คือไปแถบชิโกกุก็คือเกาะที่มันอยู่ใกล้ๆกับแถบคันไซอ่ะจะไปขับรถเที่ยวเล่นแล้วก็เออเนี่ยก็คือหาโรงแรมไปเรื่อยๆมีอันนึงอ่ะเจอแล้วตลกมากจะเล่าให้ฟัง
ทำไม
มันเป็นที่พักอยู่แถวโทกุชิมะมันจะเป็นที่พักที่อยู่ในบริษัทสถาปนิก
ฮะ
คือฉันเจอเนี่ยเราก็ตลกมากเลยอะคือในนั้นอะ Airbnb อะมันก็มีแปลนให้ดูนะ ก็คือสมที่เป็นบริษัทสถาปนิกเนี่ยก็คือมีแปลนให้ดูเรียบร้อย มันคือเป็นแบบเหมือนตึกที่เป็นรูปตัว U แล้วสองข้างของตัว U อะเป็นออฟฟิศแล้วตรงกลางอะเป็นทางเข้าที่ไปห้องพัก จริงๆห้องพักก็คือเหมือนกับเป็นห้องนอนห้องหนึ่งในบริษัทสถาปนิกนั่นแหละเราคือในในที่เขาขายอะที่เขาแบบเขียนไว้ใน Airbnb เขาว่าว่าคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์การนอนในออฟฟิศสถาปนิก
โอ้ อะไรเนี่ย
ไม่ประเด็นคือมันมีคนแบบรีวิวเยอะมากด้วยนะว่าดีมาก้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ อ่ะเธอก็ต้องไปละแล้วแบบว่างๆเธอก็แบบว่าโอ้ยตื่นขึ้นมาช่วยเขาทำงานนิดนึงแลกค่าที่พัก
คือฉันก็รู้สึกว่าทุกวันนี้เหมือนฉันนอนในออฟฟิศสถาปนิกแล้วแหละ <laughs> ทำไมฉันต้องแบบไปญี่ปุ่นเพื่อไปนอนในออฟฟิศคนอื่นด้วย
อ้าวเธอคนเรามันก็ต้องคอนเทนต์นิดนึงเนี่ยทุกคนที่ฟังอยู่ในนี้เขาก็จะเริ่มอยากดูแล้วอยากจะดูแล้วเธอจองไปหรือยัง
คือมันมีอีกที่นึงอยู่ตรงข้ามออฟฟิศเขา เขาเอาบ้านอะบ้านเก่าอายุประมาณหกสิบปีมา renovate
อืม
เอออันเนี้ยก็ดูน่าสนใจมากกว่า
ก็เลยจองที่นั่นไป
ก็ไม่ได้จอง
อ้าวเล่าทำไมวะเนี่ยเอองงมาก
ไม่ยังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจแต่ว่าเหมือนกับมันจองเรายกเลิกได้คือเราก็ไปจองที่อื่นก่อนไว้ค่อยคิดอีกทีนึงแต่ก็รู้สึกว่าแบบคือทุกวันนี้ก็เหมือนนอนในออฟฟิศไงเข้าใจปะ ก็เลยแบบจะไปเที่ยวแล้วทำไมเราต้องไปนอนให้มันรู้สึกเหมือนคิดถึงงานอย่างเช่นแบบคิดคิดไปว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าวันนั้นอะมีงานด่วนเข้ามาพอดีเราต้องแบบส่งลูกค้าก็แบบไปเคาะห้องขอยืม AutoCAD หน่อยได้ไหมคะอย่างเงี้ยหรอ
ใช่เนี่ยเห็นไหมเธอเราอ่ะสามารถ work life balance <laughs> เราสามารถทำงานได้ทุกที่นะเอาจริงแล้ว
รู้สึกเหมือนไม่ได้พักผ่อนไงถ้าอย่างนั้นอะ
ไม่แค่คืนเดียวเองไม่เป็นไรหรอกนะฉันอยากเห็นนะเธอต้องไปพักนะแล้วเธอก็ทำคลิปออกมาให้ด้วยนะฉันอยากดูแต่ฉันไม่อยากไปกับเธอด้วยนะ <laughs> เริ่มข่าววันนี้เลยดีกว่านะวันนี้ขอเปิดมาแบบไม่ดราม่าไม่เครียดกันดีกว่าเพราะว่าปลายเดือนทั้งทีเนาะเราก็ต้องแบบสดใสกันนิดนึงก็เป็นข่าววงการบันเทิงสองข่าวนะที่มีความคล้ายๆกันก็คือข่าวแรกเนี่ยเกี่ยวกับคุณมายะมิกินะที่เป็นนักแสดงหญิงรุ่นใหญ่เขาประกาศว่าเขาไปเรียนเมืองนอกในวัยหกสิบเอ็ด
โหเออเห็นรูปแล้วก็จำได้เลยนะว่าคือคุณมายามิกิเขามีผลงานการแสดงเยอะมากเลย แต่แบบดูหน้าเราไม่เหมือนหกสิบเอ็ดอะ
เออสวยมาก
นึกว่าแบบประมาณสี่สิบเองนะ
ใช่
ผลงานที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันก็อย่างเช่นเรื่องกาลิเลโอปี สองพันเจ็ด ชิตามาจิล็อกเก็ตปี สองพันสิบห้า แล้วก็อันซังซินเดอเรลล่าปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ล่าสุดเลยคือเรื่อง Blue Moment ปี สองพันยี่สิบสี่
คนที่เล่นเป็นแบบเหมือนเป็นสสเป็นอะไรสักอย่างอะที่แบบตอนแรกเหมือนไม่เห็นด้วยกับทีมของบูโมเมนต์ทีมพระเอกอะแต่ว่าสุดท้ายก็แบบว่ามาช่วยอะไรอย่างงี้เนาะนั่นแหละคุณมิกิเขาก็ได้ประกาศผ่าน ไอ จี ส่วนตัวเนาะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะไปเรียนต่างประเทศประมาณ สองสาม เดือนนะคะฉันอยากจะหนีจากข้อมูลข่าวสารมากมายที่เข้ามาในทุกๆวันแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่ฉันไม่รู้จักหรือไม่เข้าใจก็อยากจะใช้เวลาผ่อนคลายแล้วก็อยู่กับตัวเองนะ คือเขาบอกว่าโดยพื้นฐานแล้วว่าตัวฉันเองเนี่ยเป็นคนขี้เกียจเออก็เลยขอไปเรียนภาษาที่โรงเรียนสอนภาษาในต่างประเทศเพื่อจะได้หลีกเลี่ยงการนั่งเฉยๆไม่ทำอะไรไปวันๆแล้วก็อยากจะสนุกกับชีวิตนักเรียนแปลกๆแบบนี้
คือก็รู้สึกสุดยอดเหมือนกันนะแบบเอออายุหกสิบเอ็ดแล้วอะแต่ก็มีความอยากกลับไปเรียนหนังสืออะแต่ว่าจริงๆแล้วว่าการไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศเนี่ยเราก็ว่ามันสนุกจริงๆนะ ใช่ไหมมันมันไม่ใช่แค่ไปเรียนหรอกมันคือได้ไปใช้ชีวิตได้ไปเที่ยวได้ไปแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นอะหลายๆประเทศเขาก็ไม่ได้กำหนดอายุด้วยแหละว่าจะต้องเท่าไหร่ขอแค่เกินสิบแปดปีขึ้นไปดังนั้นก็เลยจะมีคนหลากหลายช่วงวัยอะเข้ามาเรียนด้วยกับวัยรุ่นคืออย่างตอนที่เราไปเรียนที่ญี่ปุ่นใช่ไหมก็เจอคนแบบหลากหลายอายุเหมือนกันนะ
มีแก่สุดเท่าไหร่ฉันน่าจะสี่สิบอะแบบแต่งงานมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาทั้งครอบครัวเลย
เออก็น่าจะมีคนประมาณนั้นเหมือนกันอะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะแต่แบบถ้าในคนไทยด้วยกันตอนนั้นที่ไปแก่สุดก็น่าจะประมาณสามสิบสามหรือสามสิบห้าประมาณเนี้ย
โอ้ยังถือว่าเด็กเราก็ไม่ต่างแล้วนะคะ
ไม่ไงตอนนั้นเราก็เด็กกว่าเขาไงเออ
<laughs> ใช่ไง เออแต่มาคิดดูว่าแบบเฮ้ยสามสามยังไม่แก่ไม่แก่
เออจริง
ของฉันเหรอเคยมีเพื่อนที่ไปเรียนที่อังกฤษเออแล้วเขาก็แบบบอกว่ามีคุณลุงคนญี่ปุ่นอะน่าจะอายุประมาณแบบหกสิบเจ็ดสิบแล้วอะมาเรียนด้วยนะแล้วลุงอะบอกว่าเขาว่าอยากได้ภาษาอังกฤษเพื่อจะได้กลับไปเหมือนเป็นแบบทำอาสาสมัครทำแบบว่าเหมือนอยู่ในพิพิธภัณฑ์อะไรพวกเนี้ยแล้วก็บรรยายให้ชาวต่างชาติ
ดีมาก คือจริงๆก็ไม่แก่เกินเรียนหรอก เหมือนกับว่าอย่างคุณมิกิอ่ะเขาก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นจนถึงวัยผู้ใหญ่อ่ะแบบทำงานมาตลอดอ่ะไม่ได้พักอะไรอย่างงี้ป่ะเออจนถึงวัยที่อ่ะพักได้บ้างแล้วเขาก็คงอยากไปทำอะไรอย่างอื่นบ้างอ่ะมันก็ดีเหมือนกันนะ
อืม อืมก็จริง อ่ะอีกข่าวหนึ่งนะที่แบบว่าต่อเนื่องจากคุณมิกิเลยก็คือแบบว่ามันขึ้นมาต่อๆกันนะนะเวลาหาข่าวอะก็คือเป็นคุณคันดะเซโกะนะคือคนไทยน่าจะไม่รู้จักแต่เขาบอกเขาเป็น talent ด้านการเลียนแบบศิลปินดังเออญี่ปุ่นชอบมีแบบว่าคนนี้หน้าเหมือนคนนี้แล้วก็แบบว่าดังขึ้นมาเหมือนกันแบบไปเลียนแบบอะไรเขาอย่างเงี้ยเนาะคุณคันดะเซโกะเนี่ยอายุห้าสิบแปดแล้วนะแล้วก็ประกาศว่าจะกลับไปเป็นเด็กมหาลัย
โหอันนี้ไม่ใช่แค่เรียนภาษาแล้วไปเรียนในมหาลัยเลย
ใช่ เธอบอกว่าเธอตื่นเต้นมากที่จะได้กลับไปเป็นนักศึกษาในรอบ สี่สิบ ปี
โอ้โห
ด้วยการเรียนผ่านออนไลน์นะ แล้วเขาก็บอกว่าตื่นเต้นที่จะได้รู้ว่าศตวรรษที่ สิบเอ็ด เนี่ยเขาเรียนกันยังไง จะได้ทันสมัย
คือเอาจริงเราก็ไม่ใช่รุ่นที่เรียนออนไลน์เหมือนกันอะ
เออจริง แต่ก็ยังใช้เครื่องมือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยคือเขาแบบว่าอายุห้าสิบแปดอะเขาต้องแบบมานั่งเรียนออนไลน์อะไรอย่างงี้เนาะเออแต่เขาก็แบบบอกว่าเขาตื่นเต้นนะแล้วเขาก็จะเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยชูโอในชั้นปีสามแล้วก็คาดการณ์ว่าตัวเองจะเรียนจบปีสี่ในตอนอายุหกสิบพอดี
เออ ก็เรียกได้ว่าแบบไม่มีใครแก่เกินเรียนจริงๆแหละมีที่ต้องระวังก็คือระวังปวดเมื่อย <laughs> เพราะว่านั่งเรียนออนไลน์มันก็จะแบบนั่งอยู่หน้าจอคอม
เออ นั่งทั้งวัน
เออก็เมื่อยอยู่นะ
เออแต่ก็ก็ดีที่แบบว่าเดี๋ยวนี้มันมีเรียนออนไลน์เรียนอะไรเงี้ยมันก็แบบเปิดให้ทุกเพศทุกวัยจริงๆเนาะได้เข้ามาเรียนอ่ะ
จริงๆอ่ะตอนที่เราเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นช่วงแบบก่อนโควิดพอดีเป๊ะคือพอเราเรียนจบปุ๊บอะมีโควิดมาเลยอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นรุ่นถัดไปอ่ะเป็นรุ่นที่ต้องเรียนภาษาออนไลน์อ่ะ
เอาเหรอ
เออรู้สึกว่าแบบมันมันรู้สึกว่าตอนนั้นมันอะไรใหม่มากกับการแบบอุ้ยต้องมานั่งซูมต้องอะไรอย่างเงี้ยมันงงเหมือนกันนะเราก็เห็นเพื่อนที่เขาต้องเรียนออนไลน์อ่ะก็ดูลำบากอยู่คือคิดดูดิการเรียนภาษาแต่ต้องไปเรียนออนไลน์อ่ะมันแปลกไหมล่ะ
โอ้ อืม จริง
ปกติมันต้องแบบเออได้ไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในห้องไปพูดคุยไป แต่นี่คือแบบพูดคุยกันผ่านหน้าจอคอมอะ แล้วบางคนก็ไม่เปิดกล้องเออหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม เออหลับ
ซึ่งมันก็แบบดูไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพที่ดีหรือเปล่า
จริง
อย่างเธออะเป็นคุณครูสอนภาษาญี่ปุ่นก็เคยสอนออนไลน์นี่
เออสอนออนไลน์มาตลอดสองปีเลย ก็ในมุมของครูเองก็ลำบากอะเพราะว่าไม่เห็นว่านักเรียนอะเขียนตัวอักษรคัดตัวอักษรตามที่เราสอนหรือเปล่าอะแล้วแบบแต่ละคนเขียนสวยแค่ไหนก็ไม่รู้
คือจริงๆอ่ะก็อยากให้นักเรียนเปิดกล้องปะ
ใช่ แต่ก็เข้าใจบางคนไม่ได้แต่งหน้าแบบอยู่บ้านอ่ะก็ไม่อยากจะแบบยังไงใช่ไหมเออฉันก็ไม่ว่าหรอกแต่ขอแค่ให้เปิดไมค์ตอบทุกครั้งที่ฉันเรียกชื่อก็พอแล้ว แล้วก็แบบส่งการบ้านก็แบบถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยว่าเออคัดตัวนี้สวยไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันก็พยายามอย่างที่เท่าที่ทำได้อะแต่ยังไงมันก็ไม่เหมือนกับการเรียนแบบออฟไลน์ <laughs> เออออฟไลน์นะ
onsite เขาเรียก onsite
เออนั่นแหละออฟไลน์กับออนไลน์ไม่ได้หรือไง
<laughs> ต่อที่ข่าวที่สองนะคะ เป็นเรื่องของข่าวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เป็น
แล้วอะไรล่ะ
เป็นข่าวโจรปล้นร้านสะดวกซื้อด้วยมีดปลอมที่ทำจากลังกระดาษ
อันนี้คือปล้นเล่นๆหรือเปล่า
ข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมปีที่แล้วนะ แต่ว่าเพิ่งมาเป็นข่าวเพราะว่าศาลเพิ่งตัดสิน ข่าวก็คือโจรคนนี้ได้เข้าไปปล้นร้านสะดวกซื้อลอสันที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีการข่มขู่พนักงานหญิงวัย ยี่สิบ ปี โดยถือของที่มีลักษณะเหมือนกับมีดทำครัว แต่ว่าคลุมผ้าไว้ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นกระดาษลังที่ตัดเป็นรูปร่างมีด
อืม
คือพนักงานเห็นแบบนั้นก็เลยกลัวไง เพราะมันไม่รู้ว่าในผ้าคืออะไรเขาก็เลยแบบยอมมอบเงินสดไป
เออ
หนึ่งแสนหกหมื่น เยน
อือฮะ
แต่ว่าโจรก็มีการทอนเงินมาให้ด้วย
ฮะ
สามหมื่น เยน
ทำไม
แล้วบอกว่า เออ เขาอะต้องการเงินแค่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น เยนก็พอ เพราะเขาเป็นหนี้แค่เนี้ย จะเอาแค่นั้นพอ ให้เกินให้เกิน
เออ
ก็เลยแบบ เออ สามหมื่น เยนที่คืนไปอะ ก็น่าจะทำให้ร้านอะสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้
<laughs> อะไรเนี่ย
มีความใจดีนิดนึง
มีคุณธรรมนิดนึงอ่า
<laughs> ส่วนเหตุผลที่ใช้มีดกระดาษก็เพราะว่าไม่อยากให้มีใครบาดเจ็บ ถ้ามีการต่อสู้กัน
เอ้า
เอามีการคิดล่วงหน้าวางแผนรับมือ
อ่า
พร้อม
<laughs>
<laughs> จะเรียกว่าไงดี
อีอย่างเดสกามาก
เออ ก็คือสรุปว่าเป็นหนี้แค่แสนสอง ก็เลยไปปล้นร้าน แต่ร้านก็ให้เงินมาเยอะไป <laughs> ก็เลยคืน คืออย่างเงี้ยศาลจะตัดสินว่าอะไรอยากรู้เหมือนกัน
อาจจะแบบว่าลดโทษให้กึ่งหนึ่งเนื่องจากมีการคิดล่วงหน้า <laughs> มีความใจดีนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
นี่เอาจริงนะไปขอเขาทำงานสักสองเดือนอ่ะเดี๋ยวคุณก็ได้ละแสนห้าเนี่ย
เออจริงคืองานที่ญี่ปุ่นอ่ะมันงานพาร์ทไทม์เฉยๆก็ได้เงินเยอะแล้วนะ
ใช่
คือสุดท้ายแล้วศาลก็ตัดสินว่าให้จำคุกสามปีเพราะเป็นการปล้นทรัพย์แต่ว่ามีการรอลงอาญาห้าปีก็คือตอนนี้ไม่ได้ติดคุกแค่แบบรอลงอาญาเฉยๆถ้าทำผิดซ้ำไปปล้นอีกก็คือติดคุกเลย
เออเฮ้ยอะไรของเขาเนาะ <laughs> อ่ะงั้นมาต่ออีกข่าวหนึ่งโจรปล้นร้านสะดวกซื้อเหมือนกัน
อ้าวอีกแล้ว
แต่อันนี้ก็ตลกพอกันเธอ <laughs> คือแบบงงว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วยหรอ เหตุเนี่ยเกิดที่ร้านสะดวกซื้อ Family Mart ในจังหวัดคาโกชิมะนะ เหตุเนี่ยมันเกิดตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนะ แต่ว่ามันเพิ่งเป็นข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขามารับรางวัลเชิดชูเกียรติที่ตำรวจ
โอ้โห
อ่า อ่ะมาฟังเรื่องกันนะคะ ว่ามันตลกยังไง <laughs> ช่วงเช้ามืดเนี่ยเกิดการโจรกรรมขึ้นนะคะ ก็มีนายมัตสึบาระริคุชิอายุ ยี่สิบสี่ เนี่ยเขาเข้ากะดูแลร้านคนเดียว แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีชายชุดดำสวมแมสถือมีด อันนี้มีดจริง
อันนี้คิดถึงเรื่องโคนันละเป็นชายชุดดำ
เออ ถือมีดเข้ามานะ แล้วก็บุกมาที่ห้องพนักงานที่เขานั่งพักอยู่ พนักงานก็เลยถามว่าเป็นโจรเหรอครับ
สุภาพมาก
ส่วนโจรเนี่ยก็ตอบว่าใช่ครับ โจรครับ
นี่มันเล่นมุกกันเหรอหรืออะไรยังไง
เออ สุภาพมากนะ แบบ คือ คืองงเหมือนกัน เพราะว่าฉันดูเป็นคลิป YouTube ใช่ไหม แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอย่างเงี้ย ว่าเขาตอบด้วยรูปเดสมัส แบบว่าสุภาพมากนะ ใช่ครับ โจรครับ อย่างงี้นะ พนักงานก็เลยพาโจรเนี่ยไปที่แคชเชียร์ เพื่อเบิกเงินออกมา สองแสน
ง่ายขนาดนั้น
เออ แล้วก็ยื่นให้
โอ้โห
แต่เขาเนี่ยเห็นว่าโจรอ่ะ ไม่ได้เอากระเป๋าอะไรมาใส่ไม่มีเออ
โอ้ไม่เตรียมพร้อม
ไม่มีถุง ไม่มีอะไรเลย ก็เลยถามว่า รับถุงไหมครับ
ซื้อของซื้อเงินเนาะหรือยังไง
แล้วก็ใส่เงินให้ในถุงนะ จะได้ถือสะดวกสะดวก อันนี้เนี่ยเขาบอกกับนักข่าวเองเลยนะ คือเขา เขาสัมภาษณ์เนี่ย เออ นี่ก็สงสัยเหมือนกันนะว่านักข่าวเขากั้นขำยังไง
เขาหน้านิ่งด้วยปะ
ใช่ เขาหน้านิ่งแล้วก็พูดแบบว่า เออ รับถุงไหมครับ อย่างงี้ แบบ ผมคิดว่ากลัวเขาจะถือไม่สะดวกก็เลยถามเขาอย่างนี้ อะไรเงี้ย เออ เขาตอบอย่างงี้นะ ฉันขำมาก แล้วเสร็จตอนที่โจรรับถุงไปนะ แล้วกำลังจะหันหลังวิ่งหนีเนี่ย พนักงานเนี่ย โอ้โห มาเทขึ้นมาทันทีเลยนะ พุ่งตัวเข้าไปผลักโจรล้มลงพื้น แล้วก็แย่งมีดมา แล้วก็กดตัวโจรค้างไว้ ยี่สิบ นาที
โอ้โหนานมากอยู่
จนตำรวจมาถึงแล้วก็จับกุมได้สำเร็จ เสร็จแล้วเนี่ยตำรวจก็มามอบรางวัลให้นะ ในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่าตำรวจก็บอกกับประชาชนนะว่า ถ้ามีอะไรก็รีบแจ้งตำรวจจะดีกว่าจัดการเองนะ เผื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น
หรือว่านี่มันเป็นเรื่องซาคาโมโตะเดย์ ที่แบบพระเอกเป็นนักฆ่าที่วางมือแล้ว
เออ
อันนี้ก็เหมือนกันจริงๆแล้วเขาแบบเป็นคาราเต้ขั้นสิบอะไรเงี้ย
เออ
ไม่รู้เรียกขั้นอะไร
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ขั้นสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยสามารถเตะมีดล้มลงไว้ไม่งั้นจะไปทับตัวโจรยี่สิบนาทีได้ไงโจรคือไม่ขยับไม่ขัดขืนเลยหรอยี่สิบนาทีนั้นอ่ะ
เออ จริงๆเขาก็น่าจะมีการฝึกอะไรมาบ้าง เพราะว่าดูจากท่าที่เขาสาธิตทำกับนักข่าวอะไรเงี้ย เขาก็ดูแบบทำเป็นอะศิลปะป้องกันตัวอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม
อดีตทีมชาติอดีตนักฆ่า
<laughs> อ่ะก็เป็นข่าวที่แบบว่าเป็นสองข่าวงงๆเนอะคนหนึ่งก็โจรมีคุณธรรมไอ้คนหนึ่งก็โจรสุภาพเรียบร้อย
คือดูรูปที่แบบสาธิตให้นักข่าวอ่ะ คือสงสารนักข่าวมาก เขาดูตัวใหญ่กว่านักข่าวเยอะมากอ่ะ ข่าวที่สี่นะคะ เป็นดราม่าในโลกออนไลน์อีกแล้วจ้ะ
ทำไมอีก
เมื่อ Muji ออกสินค้าใหม่ เป็นเสื้อชั้นในสายเดี่ยว ลดขนาดหน้าอก คือหน้าตามันก็เหมือนเสื้อกล้ามปกติแหละ แต่เป็นเสื้อชั้นในแบบใหม่ที่จะทำให้หน้าอกเล็กลง สำหรับคนที่กังวลเรื่องหน้าอกใหญ่เกินไป จะมีตะข่ายรัดรอบหน้าอก แล้วก็มีแผ่นเสริมทรงแบนราบเพื่อให้หน้าอกดูแบน ซึ่งชุดชั้นในรุ่นนี้น่าจะเหมาะกับคนที่กังวลเรื่องขนาด แล้วก็คนที่จะใส่ชุดกิโมโนหรือยูกาตะด้วย
เออก็จริงเนาะคนที่แบบว่าจะต้องใส่ชุดกิโมโนหรือว่ายูกาตะให้สวยเนี่ยจะต้องแบบเหมือนอกแบนๆอะคือถ้าเกิดมีหน้าอกอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่ค่อยสวยอะ
คือมีผู้หญิงหลายคนก็ออกมาแสดงความเห็นชื่นชม แล้วก็ขอบคุณที่คิดผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมา ก็อย่างเช่นมีนางแบบกราเวียคนนึงเขาก็โพสต์อย่างตื่นเต้นว่าโอ๊ยขอบคุณขอบคุณ แล้วก็ทันทีที่วางจำหน่ายอ่ะ สินค้าคือหมดเกลี้ยงเลยนะ แล้วก็คนอ่ะก็เรียกร้องให้เติมสต็อกด่วนๆเลย
อ้าวก็ดีแล้วนี่แล้วดราม่าอะไร
ดราม่ามันมาจากฝั่งผู้ชายนั่นแหละ ก็คือพวกเกรียนคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แห่มาคอมเมนต์ว่าทำไมต้องทำให้ลำบากให้มันเล็กลงด้วย ผมเนี่ยชอบคนหน้าอกเล็กนะ แบบนี้เรียกว่าหลอกลวงหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะไป Muji เพื่อไปดูคนมาซื้อชุดชั้นในลดขนาดหน้าอก
อะไรเนี่ยยีมากนะผู้ชายพวกนี้แบบนี้เรียกว่าเป็นแบบเซ็กคุฮาระปะล่วงละเมิดทางเพศเลยนะเนี่ย
ใช่ คือมันก็มีคนที่เคยถูกล่วงละเมิดอะไรเงี้ย ก็ออกมาบอกว่ารู้สึกเสียใจแทน Muji ที่ตกเป็นเหยื่อของเรื่องแบบนี้ ทั้งๆที่ทำของออกมาดีมาก อยากให้บริษัทออกมา take action ให้เหมาะสม แล้วก็บอกว่าการที่ Muji ออกผลิตภัณฑ์แบบนี้ออกมา ข้อดีอย่างก็คือทำให้คนที่หน้าอกใหญ่อะลดการถูกจ้องมองลงได้
อืมบางคนที่แบบคิดว่าหน้าอกใหญ่แล้วดีมันก็มีแต่คนที่แบบว่าเกิดกับตัวว่าแบบตัวเองหน้าอกใหญ่อะแล้วแบบถูกมองมาตลอดรู้สึกไม่มั่นใจกลายเป็นแบบว่าคนเดินห่อห่ออะเออเคยเห็นปะคนที่แบบว่า
อืมอืมอืม
จะเดินห่อห่อเพื่อให้แบบว่าหน้าอกตัวเองมันแบบยุบลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นแบบบุคลิกเสียอย่างนี้ก็มี
อืม
เออก็เห็นใจเหมือนกันนะ ส่วนที่บอกว่าหลอกลวงอะเอาจริงนะกับการคนที่หน้าอกเล็กอะแล้วเขาใส่ดูมดูมอย่างเงี้ยมันก็มีไง <laughs> ทำไมผู้ชายไม่คิดถึงตรงนี้บ้างล่ะก็มันจะผิดอะไรถ้าแบบว่ามีทั้งดูมดูมแล้วก็มีสามารถให้แบบเป็นรัดหน้าอกก็ได้ไง
คือจริงๆผู้ชายอ่ะไม่ต้องแสดงความคิดเห็นก็ได้เพราะตัวเองไม่ได้ใส่
<laughs> เออถูกต้อง
แล้วก็ส่วนใหญ่อ่ะผู้หญิงเขาก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นแหละไม่ได้ทำเพื่อผู้ชายที่ไหนซะหน่อย
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะไอ้ผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยมันก็มีมาตั้งนานแล้วหรือเปล่า แค่ Muji เขาทำให้มันแบบดีขึ้นอ่ะพัฒนาขึ้นเนาะไอ้พวกที่แบบเป็น sport bra หรืออะไรสำหรับคนที่ออกกำลังกายอย่างเงี้ยเออมันก็จะแบบว่ารัดหน้าอกเออสรุปนะผู้ชายคอมเมนต์ทำไม <laughs> คนนี้เนี่ยนะ
ใช่ไหม
ผู้ชายที่แบบทัศนคติไม่ดีเนี่ยคอมเมนต์ทำไม
จริง
ข่าวต่อมานะเป็นข่าวที่น่าเสียใจของวงการกรีฑาแล้วก็มาราธอนของญี่ปุ่นนะ เมื่อคุณมินาวาตาริเซนะ ผู้ชนะการแข่งขันฮาโกเนะเอกิเดน ที่เป็นนักศึกษาปีสามมหาวิทยาลัยอาโอยามะเนี่ยเสียชีวิตหลังจากรู้ว่าตนเองเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
อยู่ปีสามเองหรอ
ใช่
สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าฮาโกเนะเอคิเดนคืออะไร มันก็คืองานวิ่งมาราธอนของนักศึกษาในช่วงต้นปีที่โด่งดัง มันจะเป็นการแข่งขันของหลายๆมหาลัย ส่งนักกีฬาสุดแกร่งของมหาลัยมาวิ่ง ซึ่งเส้นทางฮาโกเนะหรือว่าฮาโกเนะที่คนไทยรู้จักนั่นแหละ คือถ้าใครเคยไปอ่ะมันจะรู้ว่าค่อนข้างคดเคี้ยว ขึ้นเขาลงเนินอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละทีมอ่ะเขาต้องซ้อมกันหนักมาก ไม่งั้นร่างกายจะทนไม่ไหวแน่ๆ
อืม ใช่ ทีเนี้ยคุณมินาวาตาริเซนะเนี่ยเขาก็เป็นนักศึกษาชายจากมหาวิทยาลัยอาโอยามะกาคุอินเนาะคณะบริหารธุรกิจ ซึ่งก็อยู่ปีสามแล้ว เป็นตัวเต็งดาวรุ่งของทีมเลยนะ เพราะว่าสามารถทำให้ทีมเนี่ยชนะการแข่งขันรายการนี้ได้สองปีติดกัน แล้วจู่ๆเนี่ยก็ประกาศว่าตนเองอ่ะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แล้วจากนั้นวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เสียชีวิตในวัยยี่สิบเอ็ดปี
โหเร็วมากอ่ะช็อกอยู่นะอายุแค่ยี่สิบเอ็ดเองอ่ะ
ใช่เร็วจริงๆอ่ะแบบแค่เดือนเดียวอ่ะเราไปเลยเนาะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ได้ประกาศผ่านเว็บไซต์โดยขึ้นหัวข้อว่าการจากไปของเพื่อนรักของเราแล้วก็มีนักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์โค้ชที่ดูแลทีมอะไรเงี้ยคือโค้ชก็ยังแบบช็อกช็อกอยู่ก็แบบบอกว่าเหมือนดูแลฝึกซ้อมให้เขามาตลอดก็รู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันเร็วเกินไป
อืมคือข่าวเนี่ยทำให้รู้สึกว่าความตายมันไม่เลือกอายุเลยจริงๆอะแถมยิ่งกับคนที่ออกกำลังกายเป็นนักกีฬาดูแลตัวเองขนาดเนี้ยจู่ๆมาเป็นโรคก็แบบน่าเศร้าเนาะเอาเป็นว่าถ้าอยากจะทำอะไรอะก็ทำให้เต็มที่ในทุกๆวันจะได้ไม่เสียใจในภายหลังดีกว่าเนาะแต่จริงๆคุณมินาตาวาริเนี่ยก็คงทำเต็มที่แล้วแหละพาทีมเป็นแชมป์ตั้งสองปีอะแต่น่าเสียดายคืออนาคตเขาน่าจะไปไกลได้มากกว่านี้อีกเนาะ
อืมจริงแล้วก็จริงๆเนี่ยมหาวิทยาลัยอาโอยาม่าเนี่ยถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของมหาลัยเราเลยเนาะมหาลัยโตไก
อืม
ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาแบบตลอดแบบปีสองปีแบบสลับสลับกันเนาะอันนี้ก็รู้สึกแบบเห็นข่าวแล้วก็เหมือนแบบมหาลัยเพื่อนบ้านเกิดเหตุการณ์เศร้าอย่างเงี้ยแล้วก็เศร้าไปด้วย ก็ฝากเอาไว้นะอยากให้ทุกคนแบบไปดูแลสุขภาพหรือว่าไปตรวจสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆแบบไม่ใช่รู้ตอนที่มันรุนแรงไปแล้วแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ทันอย่างเงี้ยเนาะ
ต่อมาข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็ ข่าวสบายๆบ้างละกัน เป็นผลสำรวจอะไรอย่างนี้ เธอเคยสะพายเป้ไหม เราต้องไปขึ้นรถไฟฟ้าตอนคนเยอะๆ เธอจะทำยังไง
ก็เอากระเป๋ามากอดไว้ข้างหน้าแบบไม่สะพายไว้ข้างหลัง
เออ อันนี้ก็คงเป็นคำตอบปกติของคนทั่วไปแหละ เพราะว่าเราก็ถูกปลูกฝังมาแบบนี้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าการที่สะพายเป้ไว้ด้านหลังอ่ะ มันก็จะไปรบกวนคนอื่น แต่ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอ่ะ เขามีผลสำรวจอันใหม่นะ ที่แสดงให้เห็นว่าการสะพายเป้ไว้ด้านหน้า มันสร้างความน่ารำคาญไม่แพ้กัน โดยอยู่ในอันดับห้าของพฤติกรรมที่รบกวนคนอื่นเวลาขึ้นรถไฟ
อ้าวทำไมอ่ะฉันไปรบกวนใครเหรอฉันว่าอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละรบกวนกว่าอีกนะ
คือไม่ได้บอกว่าอยู่ข้างหลังไม่รบกวน คืออยู่ข้างหลังอะเป็นการรบกวนอันดับหนึ่ง แต่ว่าอยู่ข้างหน้ามันก็ขึ้นอันดับเป็นอันดับห้าที่แบบรบกวนคนอื่นเขา
อ้าว อ่ะยังไง
คือต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าสมัยก่อนนะเมื่อแบบสิบกว่าปีก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหม ญี่ปุ่นเขาก็มีแคมเปญรณรงค์ให้คนสะพายเป้ไว้ด้านหน้าแทน จะได้ไม่รบกวนคนอื่น ก็เลยทำให้มีคนจำนวนมากอะทำแบบนี้ จนถึงขนาดที่บริษัทผลิตกระเป๋าอะก็ต้องออกกระเป๋ารุ่นสะพายกระเป๋าข้างหน้าได้ออกมาขายอะ
กกำลังจินตนาการว่ารุ่นสะพายไว้ข้างหน้าคือยังไงต่าง
มันอาจจะหยิบของอะไรได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ้อเหรอ ว่ามันต่างยังไงกับกระเป๋าข้างหลังไง
นั่นน่ะสินะ อ่าไม่รู้อะไรช่างมัน แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือในปัจจุบันน่ะ คนเขาเริ่มเห็นว่าการสะพายเป้ไว้ข้างหน้าเป็นพฤติกรรมที่แซงว่าทำเป็นเกรงใจผู้อื่น เออ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะไอคนนั้นอะก็แค่ต้องการพื้นที่ด้านหน้าของตัวเองไว้เล่นมือถือ แล้วเวลาคนเล่นมือถืออะแล้วมีกระเป๋าอยู่ข้างหน้า มันก็ต้องเหมือนแบบกอดกระเป๋าแล้วก็เล่นใช่ไหมแล้วศอกมันก็จะกางออกไปมากกว่าเดิม พอศอกกางออกไปมากกว่าเดิมอะมันก็เลยไปกินที่คนอื่นเขาไง
อ้อ
แล้วบางทีอะก็แบบเป็นผู้ชายตัวสูงๆกอดเป้ มือถือมันก็อยู่ข้างหน้าเป้อีกทีนึง แล้วมันก็ไปชนกับผู้หญิงที่ตัวเตี้ยกว่าอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ย มันก็คืออยู่ในระดับหัวคนอื่นอะ
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้แบบไปรบกวนเขา คนก็เลยโหวตว่าไอ้พฤติกรรมแบบเนี้ยทำให้แบบไปรบกวนคนอื่นตอนขึ้นรถไฟ
อืมกำลังจินตนาการภาพตามไปด้วยแต่ก็พอจะเข้าใจเพราะว่ารถไฟญี่ปุ่นมันแน่นมากจริงๆมันอาจจะแบบไม่สามารถเล่นมือถือได้เลยอะแบบก็ต้องยืนเกรงไปอย่างนั้นอะ
อืม
แต่ว่าที่ไทยมันไม่ได้ขนาดนั้นไงเออมันแน่นยังไงอะคนมันก็แบบเหมือนถ้ามันเข้าไม่ได้แล้วคนก็จะรออันต่อไปก็ได้แต่ญี่ปุ่นมันไม่ใช่อะเขาจะเบียดกันเข้าไปเนาะเออก็ก็อาจจะจริงมั้งไม่รู้ดิยังไม่ได้สัมผัสเหตุการณ์นี้แล้วเราจะต้องทำยังไงอะเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
คือเขาก็เลยแบบเหมือนจะรณรงค์ใหม่แหละว่าให้ถือไว้ในมือแทน คือถือไว้แบบแถวแถวขา
อืม
เออ
คือถอดกระเป๋าแล้วเอามาไว้ที่ขาเงี้ยเหรอ
อืม ถือไว้ที่มืออ่ะ คือไม่ต้องสะพายเลยข้างหน้าหรือข้างหลังก็คือถือไว้
โอ้ยมันหนัก
ก็วางไว้บนชั้นวางของเหนือหัวที่รถไฟก็ได้ คือที่ญี่ปุ่นมันจะมีไง
ดิฉันวางไม่ถึงค่ะดิฉันเตี้ย
เป็นปัญหาของคุณค่ะ
เอ้าไอ้บ้า
ก็ก็คือวิธีแก้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าอ่ะการที่กระเป๋าไว้ตรงช่วงขา มันก็เพิ่มพื้นที่ยืนได้มากขึ้นจริงๆแหละ เพราะช่วงขามันจะไม่ได้ไปชนกันอยู่แล้วไง
อืมแต่ถ้าเกิดหนักมากๆฉันก็วางไว้ที่ขานะฉันไม่มาสะพายหรอกหนัก ปวดไหล่สิบปีก่อนเนี่ยมือถือมันก็คงไม่แพร่หลายเท่าตอนนี้เนาะดังนั้นการสะพายเป้ไว้ข้างหน้าก็เลยไม่เกิดปัญหาอะไรแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนก็เล่นมือถือตลอดเวลาก็เลยคิดว่ามันก็คงเป็นปัญหาใหม่ขึ้นมาซะงั้นเลย
อืม เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศกันอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะกังวลเหมือนกันนะแบบที่เราแบบสะพายเป้แล้วก็มีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่จะไปรบกวนคนอื่นเขาบนรถไฟอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันก็ช่วยไม่ได้ก็คือของเราใหญ่จริงๆอะ
เออแต่ถ้าเกิดแบบใหญ่มากๆฉันก็จะเอาเข้ามุมพยายามเข้ามุมให้ได้
คือถ้าตอนรถไฟว่ามันก็โชคดีไปแหละเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงกันที่จะไปเดินทางตอนช่วงคนเยอะๆช่วงแบบคนไปทำงานตอนเช้าตอนเย็นก็จะพยายามหลีกเลี่ยงถ้าเราจะต้องไปสนามบินนะเนาะ
ใช่ หรือว่าแบบย้ายเมืองอะไรอย่างเงี้ย ปกติฉันถ้าเกิดไปเที่ยวอ่ะ ก็ออกสักเก้าโมงเลย แบบว่าคนเข้าออฟฟิศไปแล้วอะไรเงี้ย ฉันก็จะแบบว่าค่อยออกมาเดินชิลๆขึ้นรถไฟชิลๆ แต่แบบบางคนเขาคงอยากเที่ยวเยอะอ่ะ หรือว่าต้องไปต่อรถไฟหลายต่อเงี้ย เขาก็จะออกตั้งแต่แบบแปดโมงเจ็ดโมงมันก็นั่นน่ะแน่นไง rush hour ทันทีเลย ก็ต้องวางแผนให้ดีนะ ปิดท้ายวันนี้ดีกว่า แนะนำซีรีส์
เธอแนะนำบ้างฉันแนะนำมาหลายวีคแล้ว
เฮ้ย ช่วงนี้ฉันได้ดูเยอะอยู่นะ
อ่ะดีคือฉันอะเริ่มไม่ว่างแล้วไง
เรื่องที่จะแนะนำวันนี้ก็คือเรื่อง Step Mom and Daughter Blues <laughs> เติม S ด้วย เป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่เลี้ยงแล้วก็ลูกสาวเนาะ ตามชื่อเรื่องเลย นำแสดงโดยอายาเสะฮารุกะ เรื่องราวเกี่ยวกับวันหนึ่งเนี่ยมีพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกสาววัยเจ็ดขวบเนี่ยได้พาผู้หญิงลูกพนักงานบริษัท Working Woman มากเลยนะ มาแนะนำให้ลูกรู้จัก บอกว่าคนนี้จะเป็นคุณแม่คนใหม่ ลูกสาวก็ช็อกสิ แล้วก็แบบว่า อ้าว พ่อไม่รักแม่ที่ตายไปแล้วเหรอ ทำไมจู่ๆมีแฟนใหม่ เออ ตอนแรกลูกก็ไม่ยอมรับเลยนะ แต่จริงเป็นฉันก็ไม่ยอมรับนะ เพราะว่าลุคแบบดูไม่ใช่คุณแม่ที่อ่อนโยนอะ <laughs> เวลาพูดก็จะแบบพูดสุภาพเว่อร์ๆ ภาษาทางการยาวๆ ยากๆ แบบที่เขาใช้กันในบริษัทอะเธอ
คือมันก็ควรจะต้องปรับตัวหรือเปล่านะ <laughs> เอาเอาภาษาบริษัทมาพูดกับเด็กเจ็ดขวบเนี่ยนะ
เออ บางทีฉันยังฟังไม่ออกเลย พูดอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ใส่สูทตลอดเวลาด้วย
อยู่บ้านก็ใส่สูท
เออ เรื่องนี้ทำให้ฉันแบบว่า เออ เขา เขาประหยัดชุดดีเนาะ <laughs> เขามีชุดตัวเดียวตลอดเลยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฉันน่ะรู้สึกว่าฉันได้ภาษาญี่ปุ่นจากเรื่องนี้เยอะมาก
ภาษาญี่ปุ่นแบบวัยทำงาน
ใช่ภาษาสุภาพขั้นสูงสุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าดี
โมชิวาเกโกไซมาเซน แล้วก็แบบว่าพูดกับลูกนะ
โอ้โห
เออ เรื่องเนี้ยคือเขาเล่นตั้งแต่ลูกสาวยังเด็กเลยนะ แสดงโดยโยโคมิจินาโฮะ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันอะเด็กคนเนี้ยจากเจ็ดขวบตอนนั้นมั้ง อายุสิบหกละ
โหเก้าปีแล้วปะ
เออ เดี๋ยวฉันเอารูปให้เธอดูแบบว่าน่ารักมาก สวยมาก โตขึ้นมาสวยนะ แล้วก็เล่นไปถึงลูกสาวโตเลยอยู่ม.ปลาย ก็แสดงโดยคามิชิไรชิโมกะ ส่วนคุณพ่อก็คือทาเคโนะอุจิยูทากะนะ โอ้ แล้วมีซาโตะทาเครุด้วยเธอ
เอามีด้วยหรอ
เล่นเป็นคนกากๆ เปลี่ยนงานไปเรื่อย
อย่างทาเครุเนี่ยนะจะเป็นคนกากๆได้คิดภาพไม่ค่อยออก
เรื่องนี้ก็แบบว่าเล่นเป็นคนกากๆอ่ะ
คุณหมอคุณหมอเทนโด
เออ ความเท่หายไป มันก็มีแบบจุดเท่บ้างนิดหน่อย แต่ว่าทาเครุก็จะเล่นเป็นเหมือนแบบคนที่ชอบเขียนภาษาญี่ปุ่นผิด แบบเขียนคันจิผิดสะกดผิด แล้วมันเป็นคำตลกๆอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนจะมาเด่นตอนท้ายๆ อ่า ไม่บอกนะว่ามาในบทไหน แต่ว่า ก็แบบเหมือนอยู่มาตลอดตั้งแต่ตอนหนึ่งยันตอนสุดท้ายเลยจริงๆเอาจริงนี่แบบอยากดูว่ามันมันมีภาคพิเศษด้วยไงที่แบบลูกสาวจะแต่งงานแล้วอะแต่เราไม่รู้ว่ามันจะเข้า Netflix ด้วยไหม
คือเรื่องมันก็ยาวเหมือนกันนะเริ่มตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบจนเด็กโตไปจนเด็กแต่งงาน
เออ
สตอรี่มีการเติบโต
ใช่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีอ่ะดูได้เรื่อยๆแล้วก็แนวครอบครัวอบอุ่นหัวใจแล้วก็แฝงการทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะก็แนะนำฉันอะชอบเอามาดูตอนกินข้าวตอนทำกับข้าวอะไรเงี้ยเออ
จะบอกตอนกินข้าวฉันดูเรื่องนกยูง
โอ้โหมันเครียดไปไหม
ฆ่ากัน
แล้วไม่มีเลือดเหรอ
เออ ไม่มี
อ๋อโอเค ไม่คือจริงๆอ่ะฉันก็แบบพยายามหาหนังที่มันดูสบายเอาไว้ดูตอนกินข้าวไงที่แบบไม่มีเลือดไม่แหวะไม่หมอไม่ผ่าตัดเออ
อืม ไม่เป็นไรเลย
<laughs> มันแหวะนะเธอ นั่นแหละ ตอนนี้ฉันก็เลยแบบว่าดูเรื่องนี้จบพอดีก็เลยมาแนะนำนะ
จบไปแล้วนะคะทอที่ห้าสิบแปดก็เป็นวันสิ้นเดือนพอดี
โอ้
ยี่สิบแปดกุมภานะคะก็สัปดาห์หน้าขึ้นเดือนมีนาแล้วเจอกันอีกทีวันที่เจ็ดมีนาเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บายบุย
大好き。